สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามาดูในไลฟ์สดของ Sunee Tower ของเราในวันนี้ด้วยนะคะอันนี้อยู่กับงานต้นไม้ของตึก Sunee Tower ค่ะ Amazon Garden on Sunee ปี 3เนี่ยวันนี้นอกจากจะมีต้นไม้สวยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารทั้งคาวทั้งหวานหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ มาให้ได้เลือกลิ้มชิมรับประทานกันมากมายเลย ร้านอาหารเกาหลียังมีเลยค่ะ และอีกหนึ่งร้านที่เราอยากจะแนะนำในวันนี้เนี่ยนะคะแหมมาทีไรก็ไม่เคยผิดหวังเลยทีเดียวค่ะ สินค้าหลากหลาย สินค้ามาใหม่เยอะเลยค่ะ ในงานนี้สำหรับร้านขนมของฝากสิรินธารนั่นเอง วันนี้อยู่กับเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่เลยนะคะ คุณสิรินธารแต่ว่าชื่อร้านสิรินธารแต่ว่าอีกชื่อหนึ่งหรือเปล่าคะ
ค่ะ ชื่อร้านสิรินธารแต่ตัวจริงชื่อรัชดา
อ๋อคุณรัชดา นะคะ
ค่ะ
ร้านสิรินธารเนี่ยมาทุกครั้งนี่ก็โอ้โห ของดีนะคะ เต็มร้านแล้วก็ขายดิบขายดีมากเลย
ค่ะ
ลูกค้าคือแบบว่า เหมากันแบบว่าไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ ที่แบบขายดีเนี่ยขายดีสุดๆนี่คืออะไรคะที่บูธเรา
ขนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนมก็จะขายดีก็เป็นพวกกล้วยฉาบกล้วยเบรกแตกขนมทองม้วน พวกเผือกพวกอะไรนี่ราคา
อันนี้ใช่ไหมคะนี่ไหมคะนี่ค่ะนี่พวกกล้วยฉาบกล้วยเบรกแตกนะคะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าขายดีกินง่าย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่นะคะ ราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยแล้วขายขนมทั้งหมดทั้งมวลนี้ราคาถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละ35 3ถุงร้อยเลยนะคะ
ว้าวราคาโอท็อปมากๆเลยทีเดียวนะคะ3ถุงร้อย3ถุงร้อยกันไปเลยนะคะคุณลูกค้าตอนนี้เดี๋ยวจะให้เราจะเอากล้องไปไล่ดูขนมนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ดูขนมของเราในนี้ที่แบบน่ากินมากๆเลยหลากหลายเดี๋ยวให้ช่วยคุณรัชดาช่วยแบบแนะนำหน่อยว่ามันมีขนมอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากฝั่งทางด้านนี้เลยนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นขนมวาฟเฟิลนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขนมถั่วตัดมะขามกระเจี๊ยบ
นี
อันนี้เป็นก่รอบเกี๊ยว
ค่ะ
ทองม้วนฟักทอง เผือกไอมันแครอท
อ๋อ
มันม่วง
มันม่วง
เผือกแผ่นนะคะอันนี้จะเป็นเผือกหวาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคุกกี้สิงคโปร์
ว้าว
เป็นกล้วยลายกล้วยม้วนกล้วยเบรกแตก
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็น ข้าวแต่น้ำตรง
ข้าวแต่น้ำแตงโมเห็นไหมคะ
แล้วก็คองแคงสามรสนะคะ
ว้าวน่ากิน
แล้วก็ ขนมผิงโรตีกรอบเผือกแล้วก็เผือกเส้นนี่จะเป็นเผือกเค็ม
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก เชอรี่แดงมันหนึบลูกเกดมะขามป้อมพุทราจีนนะคะ
แต่นี่จะเป็นผลไม้แช่อิ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะที่สาวๆแบบว่าชื่นชอบมากเลยทีเดี่ยวนะคะ
ใช แล้วก็จะเป็น
ปลาเส้น
ปลาเส้นปลาหวานตัวนี้จะเป็น3ถุงร้อยนะคะ35 3อย่างร้อยเลยนะคะ
โอ้ ถุงใหญ่ๆนี่เหรอคะ
ค่ะ
3 ถุง 100 เลยถุง35 ทุกถุงเลยใช่ไหมคะตัวเนี้ย
3 ถุงร้อยเดียวค่ะใช่
และทีนี้เนี่ยนอกจากจะมีขนมของฝากแล้วเนี่ยนะคะเราก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่มาจำหน่ายเพิ่มเติมซึ่งก็เป็นสินค้ามาใหม่ด้วยนะคะบางรายการ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งเดือน5นะคะ
ค่ะ
ปกติขายอยู่ที่180วันนี้เราขายที่150
พิเศษสำหรับ Sunee Tower เลย
ค่ะ
นะคะ
150เราก็จะเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดอัลมอนด์นะคะตัวนี้150 บาทจ้ะ
ว้าวน่ากินมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ถุงใหญ่ๆค่ะ
มาดูฝั่งทางด้านนี้กันบ้างนะคะซาโตเชียลอันนี้สินค้ามาใหม่ของสิรินธารเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาแก้วปลาแก้วจากอำเภอสิรินธรนะคะ
โอ
ปลาแก้วปลาวง
้
ค่ะอันนี้ของอำเภอสิรินธร
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีปลาส้มปลาส้มปลาอีตูปลาส้มปลาปึ่งปลาส้มปลาปากแล้วก็ปลาส้มปลาตอง
เนี่ยใช่ไหมคะนี่เป็นปลาตองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือถ้าเป็นพวกจำพวกสินค้าที่เป็นปลาทั้งหมดเนี่ยเราจะขายอยู่แพ็คละเท่าไหร่คะ
แพ็คที่120 บาทนะคะ
ว้าว
ปกติเราจะขายที่150เฉพาะ Sunee Tower เราขายที่120
พิเศษเฉพาะ Sunee ทาวเวอร์เท่านั้นเลยทีเดียวนะคะอันนี้สำหรับใครที่สนใจนะสำหรับร้านสิรินธารก็มีสินค้ามาใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือพวกปลาส้มต่างๆเหล่านี้จะเอามาขายในราคาสุดพิเศษมากๆเลยทีเดียวนะก็แวะมาที่งานของเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ปลาส้มนี้จะเป็นของอำเภอโขงเจียมนะคะในนี้เราได้5 ดาวนะคะ
ของดีอุบลราชธานีของเรานี่เอง
ค่ะ
นะคะคุณลูกค้านี่ปลาอีตูนะมะ
ค่ะ
นี่ปลาปึ่งปลาปึ่งเนี่ยถ้าเป็นทางภาคกลางก็เป็นปลาเทโพ
ใช่ค่ะ
นะคะปลาปากคือปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ตะเพียนเนี่ยก้างเยอะนะคะก้างเล็กก้างน้อย
ค่ะ กลางเล็กกลางน้อยเยอะแต่ว่าเราก็ทำการคั้นซะจนมันนิ่มแล้วค่ะ
โอ้แต่ว่าถ้าเอาไปทอดกินมันจะกรอบไปเลย่
ใช ค่ะ
ก็เคี้ยวแบบกรุบๆได้ทั้งตัวเลยทีเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าเราคั้นซะจนกระดูกอ่อนแล้ว
นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นปลาตอง
ค่ะ
นี่ปลาตองนี่การนิยมรับประทานกันนะคะปลาตองนะส้มปลาตองนะเนี่ยส้มต่างๆนี่นะคะลูกค้ามาเลย
เลือกเลยนะคะ อันนี้100เดียวค่ะจิ้มให้ 100เดียวนะคะ
นั่นนะคะราคาสุดพิเศษเลยนะคะตรงนี้แวะมากันได้เลยทีนี้ ทักทายโซเชียลได้เข้ามาในตอนนี้ว่าเราได้โพสต์ไว้ในเพจของ Sunee Tower นะคะว่าวันนี้ ทางร้านสิรินธารนี่นะคะเขาจะแจกขนม นะคะขนมของฝากที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะร้านสิรินธารจะแจก6 รางวัล
ค่ะ
แจกเยอะมากเลยใจป้อมใจป่าต้องสิรินธารอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ยจริงๆเลยทีนี้เนี่ยกว่าจะได้ขนมของเขามามันก็ต้องมีการแบบว่าเล่นเกมกันซะหน่อยนะคะก่อนอื่นเลยอันดับแรกเลยจะต้องกด Like กดแชร์ไลฟ์คลิปที่เรากำลังไลฟ์อยู่ในตอนนี้
ใช่ค่ะ
ถูกกติกานะคะกด Like กดแชร์ถ้ามาเล่นตอบคำถามแล้วไม่ได้กด Like กดแชร์ถือว่าผิดกติกา นะคะจะต้องสละสิทธิ์ไปโดยปริยายนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นกด
ค่ะ
Like กดแชร์ก่อนเลยในตอนนี้ทีนี้เราจะมีคำถาม1คำถามเท่านั้นนะที่จะมาถามในไลฟ์นี้เพื่อชิงรางวัลขนมจากสิรินธารขนมของฝากของเรานี่นะคะคำถามนั้นคุณพี่รัชดาได้เตรียมไว้หรือยังคะยังไม่ได้เตรียมถ้ายังไม่ได้เตรียมเอาง่ายๆเลยง่ายๆเลยให้บอกชื่อขนม
จ้ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่อยู่ในร้านสิรินธารเนี่ยค่ะ
จ้ะ
บอกมา คนละหนึ่งชื่อ
อ่าฮะ
เอาแค่นั้นเนาะหนึ่งชื่อหนึ่งชื่อนะคะ
ใช่ คนละหนึ่งชื่อ
ว่ามีขนมอะไรบ้างที่อยู่ใน ร้านสิรินธารนะคะ6ท่านเท่านั้น 6ท่านที่ตอบมานะ6ท่านที่ตอบมาเท่านั้นนะคะเดี๋ยวขอเข้าไปดูในจอก่อนเข้าไปดูในจอก่อนตอนนี้ว่ามีใครตอบมาหรือยังนะคะมีใครตอบมาหรือยังคะ
ทาน ใช่ค่ะ
คุณปวริศาตอบมาแล้วค่ะกล้วยม้วนมีไหมคะคุณมีไหมคะกล้วยม้วน
มีค่ะ
มีถูกต้องนะคะคุณสายลมบอกเผือกเส้นค่ะมีไหมคะ
มีจ้ะ
มีค่ะคุณเอ็นแนนบอกเผือกมันเผือกทอด มีไหมคะเผือกทอด
มี
มี3ท่านแล้วนะคะตอนนี้3ท่านแล้วค่ะ3ท่านแล้วค่ะ3ท่านนี้กด Like กดแชร์หรือยังจ๊ะบางท่านยังไม่กดนะบางท่านแค่ตบมือเฉยๆนะคะคุณเอ็นนันคุณเอ็นนัน Nampu Nice กด Like กดแชร์ด้วยนะคะกด Like กดแชร์ด้วยนะคะไม่งั้นจะถือว่าผิดกติกานะคะไม่ได้รางวัลนะคะตอนนี้ตอบเข้ามาแล้ว3ท่านนะคะ3ท่านเหลืออีก3ท่านค่ะเหลืออีก3ท่านนะคะในระหว่างที่เราคำตอบอยู่นี้เดี๋ยวให้คุณพี่รัชดานะคะช่วยแนะนำขนมในร้านของเราอีกสักรอบหนึ่งเผื่อใครจำชื่อไม่ได้นะเผื่อจำชื่อไม่ได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ไล่มาจากนี้เลยนะคะ
ไปทีละอันเลยนะคะ
ก็จะมีขนมวัฟเฟิลมีถั่วตัดมีมะขามกระเจี๊ยบมีกรอบเกี๊ยวมีทองม้วนฟักทอง มันแครอทมันม่วง เผือกหวาน คุกกี้ แล้วก็กล้วยลายกล้วยม้วนเบรกแตก ข้าวแต่น้ำแตงโม นี่อะไร
<laughs> นี่ขนมเยอะมากเลยนะตอนนี้คือแทบจะเฉลยให้หมดแล้วนะคะ
อันนี้ คองแคงคองแคงสามรสนะคะแล้วก็จะเป็น ขนมผิง
ค่ะ
โรตีกรอบเผือกเค็ม
นี่
เผือกหวาน
เห็นไหมคะเยอะมากเลยค่ะตอบมาเลยค่ะ
เชอรี่
ตอบมาเลย
คุกกี้เยอะแยะเลยนะคะ
เนี่ยนะคะลอกคำตอบเพื่อนก็ได้นะคะซ้ำไม่ว่าค่ะซ้ำไม่ว่าค่ะลอกคำตอบเพื่อนไปเลยค่ะตอนนี้เหลืออีก3รางวัลเหลืออีก3รางวัลนะคะให้ตอบมาเลยค่ะ คำถามก็คือว่าให้บอกชื่อขนมที่อยู่ในร้านสิรินธารมาคนละ1ชื่อ
ใช่ค่ะ
นะคะที่ท่านเจ้าของร้านได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะพูดไปหลายรอบมากเลยทีเดียว จดไว้ค่ะจดไว้ค่ะ
จดไว้นะคะทำ
เป็นประโยชน์มากเลยเพราะว่าเราจะแจกขนม6รางวัลนะคะ6รางวัลนะคะเข้ามาอีกไหมคะมีอีกไหมคะ มีใครตอบอีกไหมคะถ้าไม่มีเราก็จะ ทิ้งไลฟ์ไว้นะคะทิ้งไลฟ์ไว้แล้วก็มาตอบทีหลังแล้วกันนะคะอีก3ท่านสุดท้ายนะ3ท่านสุดท้ายเอามาแล้ว
ค่ะ
คุณเตยหรือเปล่าถ้าบอกชื่อผิดขอไปด้วยที่กำลังชมอยู่ตอนนี้คุณเตยกดไลค์กดแชร์ก่อนนะกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วก็ตอบชื่อขนมมาคุณเตยบอกขนมผิง
โอเคค่ะ
โอเคค่ะกด Like กดแชร์ด้วยนะถ้าไม่ได้กดถือว่าสละสิทธิ์นะไม่ได้รับรางวัลนะคะให้กด Like กดแชร์ด้วยอีก2รางวัลค่ะอีก2รางวัลค่ะอีก2ท่านนะคะอีก2ท่านนะคะก็ทิ้งไลฟ์ไว้แล้วกันนะคะอีก2ท่านก็มาตอบไว้ทีหลังนะคะใครตอบถูกใครกด
ค่ะ
Like กดแชร์ตามกติกาของเราในวันนี้ก็รับขนมของฝากจากสิรินธารฟรีๆเลยคนละ1รางวัลค่ะก็ใครที่รับรางวัลนะคะเราจะประกาศไว้ในใต้ไลฟ์ของเราค่ะก็ไปรับคูปองรางวัลที่ประชาสัมพันธ์ชั้น1 แล้วนำคูปองมารับของได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่13พฤศจิกายนไม่เกิน
ค่ะ
18 นาฬิกานะคะเพราะว่าเราจะปิดร้านโดยประมาณนั้นนะคะถ้ามาหลังจากนั้นก็ตามไปรับขนมที่ไหน <laughs> มีความพยายาม
ค่ะ ไปรับที่ศาลากลางเลยนะคะ
นะคะเอาคูปองไปรับที่ศาลากลางนะหลังจากจบงานนี้ไปก็จะมีขายที่ศาลากลางเป็นประจำทุกวันไหนคะ
นะคะ วันพฤหัสค่ะทุกวันพฤหัส
วัน ศาลากลางนี้ศาลากลางหลังใหม่หรือหลังเก่าคะ
หลังใหม่จ้ะ
หลังใหม่นู้นเลยเนาะ
ค่ะ ใช
นะคะก็ตามไปได้เพราะว่าขายอยู่ตรงนั้นอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
่ ใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำก็มาอุดหนุนกันอยู่เรื่อยๆแต่ถ้ามีงานของ Sunee Tower เป็นประจำทุกเดือนนี่ก็ต้องจองนะคะสิรินธารต้องจองก่อนเลยเพราะว่าลูกค้านี่ก็คือเรียกได้ว่า
ต้องจองค่ะ
นัดตลอดแล้วลูกค้าก็จะมาซื้อตรงนี้ตลอดเลยนะคะมันสะดวกดีนะคะของอร่อยแบบนี้จะต้องมา
ใช่ค่ะ
Sunee บ่อยๆนะคะอันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับร้านสิรินธารนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะไปก่อนแล้วอย่าลืมมาตอบนะอีก2ท่านนะคะเดี๋ยวรับรางวัลให้ขนมฟรีไปเลยนะจ๊ะ